สำหรับใครที่ทำงานอยู่ย่านห้วยขวางรัชดาต้องดูคลิปนี้เลย วันนี้พาทุกคนมาอยู่ที่คอนโดทำเลทอง เพียง 750 เมตรจาก MRT ห้วยขวาง โซนแรกนะคะเป็นโซนของห้องนั่งเล่นค่ะ จัดเตรียมมุมโต๊ะทานอาหารให้เรียบร้อยแล้วสำหรับ 2 ที่นั่ง และกำแพงค่ะ กรุด้วยระแนง พร้อมตกแต่งไฟ LED มุมนี้ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่แกลเลอรี่อะค่ะ มีโซฟาสีขาวสำหรับ 3 ที่นั่ง แล้วก็มีสตูสำหรับวางเท้าเวลาที่ดูทีวีชิลๆเพลินๆด้วยนะคะ ใครที่ชอบห้องนั่งเล่นที่มีมุมกว้างๆโปร่งๆนี้ ห้องนี้นี่เหมาะมากๆเลยนะคะ พาไปดูโซนถัดไปนะคะ เป็นโซนของห้องนอน จัดทุกอย่างให้หมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเตียง 5 ฟุตนะคะ พร้อมด้านหัวเตียงเนี่ยกรุด้วยระแนง ตกแต่งด้วยไฟ LED แถมด้านข้างของหัวเตียงเนี่ยยังมีลิ้นชักสำหรับเก็บของ พร้อมโคมไฟ 1 ดวงที่มีสวิตช์ไฟอยู่ตรงนั้นเลย ใครที่ชอบเข้าห้องน้ำกลางดึกนะคะ สามารถเอื้อมมือไปเปิดไฟที่หัวเตียงได้ง่ายมากๆค่ะ และด้านนี้นะคะจะเป็นชุดตู้เสื้อผ้าพร้อมโต๊ะเครื่องแป้งแบบ built-in ให้แบบเก็บของแบบจุกๆเลยค่ะ ห้องนี้นี่จัดแอร์ให้ 2 เครื่องห้องนอน 1 เครื่องแล้วก็ห้องนั่งเล่น 1 เครื่องค่ะ ส่วนถัดไปเป็นโซนของห้องครัวค่ะ มีครัว built-in แล้วก็ตู้ชั้นบนเนี่ยสำหรับเก็บเครื่องครัวต่างๆ ซึ่งมีฝาปิดให้เรียบร้อยนะคะ และช่องด้านล่างเนี่ยจะเป็นช่องสำหรับวางไมโครเวฟด้วย มาดูใกล้ๆกันหน่อยนะคะ ในส่วนของครัวเนี่ยพื้นที่กว้างพอสำหรับวางตู้เย็น 2 ประตู และถัดไปด้านนอกระเบียงเนี่ยก็ยังวางเครื่องซักผ้าได้ด้วยนะคะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ จะแบ่งส่วนเป็นโซนแห้งและโซนเปียก ด้านหน้าจะเป็นโซนเปียกค่ะ ซึ่งมีกระจกกั้นให้เรียบร้อย ก็รับรองได้ว่า ไม่ว่าเราจะอาบน้ำสนุกสนานแค่ไหนเนี่ยน้ำก็จะไม่เลอะเทอะออกมาด้านนอกให้เปียกนะคะ โซนนี้เป็นโซนแห้งค่ะ ซึ่งก็จะมีชักโครกแล้วก็อ่างล้างมือนะคะ แถมเราติดตู้เก็บของพร้อมกระจกให้ด้วย ใครที่ชอบแต่งหน้าทำผมไรผมในห้องน้ำก็สามารถแต่งตัวในห้องน้ำได้ด้วยค่ะ และคอนโดที่กันกำลังพูดถึงอยู่นี้ค่ะ ชื่อคอนโดซีนิธเพลสห้วยขวางค่ะ ซึ่งอยู่ตรงใกล้ๆ MRT ห้วยขวางเลย เดินได้นั่งวินแค่ 15 บาทเท่านั้นค่ะ อยากแนะนำเลยสำหรับใครนะคะ ที่สนใจห้องไซส์ใหญ่เนาะส่วนกลางดีๆ มีสระว่ายน้ำมีฟิตเนสพร้อมเนี่ย แล้วราคาดีๆ ขนาดห้อง 37 ตารางเมตร 1 ห้องนอน ที่จอดรถกว้างๆรปภดูแลดีสะอาด น่าอยู่มากๆเลยค่ะ สนใจทัก inbox มาเลยค่ะ